แนวทางแผนเทรดในคู่ของสกุลเงิน อี ยู สกุลเงิน อี ยู นั้นตลาดเป็นแนวโน้มของเทรนขาลง เราจะดักคำสั่ง sell limit ที่โซนแนวต้าน หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งสามห้าสาม และดักคำสั่ง sell ที่โซนแนวต้าน หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งห้าสองเก้า เราจะวางคำสั่งตัวของ sell limit ที่ราคา หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งสามสองสี่ เอส แอล ที่ราคา หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งสี่หกเก้า ที พี ที่ราคา หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์สี่ห้าหนึ่ง วางคำสั่ง sell limit ชุดที่สองที่ราคา หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งสามสองสี่ เอส แอล ที่ราคา หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งสี่หกเก้า ที พี ที่ราคา หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์สี่ห้าหนึ่ง ชุดนี้ก็เป็นแผนเทรดฝั่ง sell ในคู่สกุลเงินของตัว อี ยู